ดังๆต้อนรับสิ่งร้ายข้างอำเภอจากสงขลาโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญาเอ และคู่แข่งของพวกเขาลูกพิกุลลุ่นเพจากสงขลาโรงเรียนวรนารีเฉลิมบี พร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย
อ๋อเขาบอกเขาบอกนักกีฬา
ไม่ใช่ เขาบอกนักกีฬาให้พร้อม
ใช่ เป็นการบังคับดีกะ
อ่าแล้วครับบอลจะเปิดมาของหาดใหญ่นะครับมาส่งมาข้างให้กับเคนเคนมาที่โอ้โหและคะแนนแรกมาแล้วครับเออริวครับ
โอ้โหกำแพงครับ ได้มาที่เคนแล้วได้แล้วแอนวานไปเลยครับ
ดูครับ เคนชูลูกนี้เรียบร้อยครับแล้วก็เป็นวรนารีจะได้บุกครับน็อตมาที่บูมบูมมาที่น็อตแล้วก็น็อตขึ้นจังหวะนี้วางด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ เอาครับ ชูดเลยครับแม่ไม่ลงครับ
ยังพยายามจะ steal ยังเก็บได้อยู่ไม้คืนหลังกลับมาย้อนนิดนึงยังได้อยู่แล้วลองสองคะแนน ว้าว
กดซวบ
ครับเอาชนะหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัลยาคุณกัญญาเอไปได้ ห้าต่อสาม
หาดใหญ่ชนะครับ
ฉายาลูกพิกุลลุ่นเพจากสงขลาโรงเรียนวรนารีเฉลิมบี And introducing their opponent, representing Prachuap Khiri Khan Province, make some noise for the international team, Hua Hin School Team A.
เอาละครับมาฝีมือแล้วครับดูแล้วข้ามบอลจังหวะนี้ขึ้น
โหแล้วขึ้น
แหมไม่ลงครับ rebound ได้ ให้มาจังหวะนี้ชูเรียบร้อยครับสำหรับจอห์น
โอ้แต้มแรกมาเร็วครับทางด้านของ
ยังไงครับจอห์น จอห์นโยกมา spin move ลูกนี้หลุดครับแล้วก็แต่ไม่ลงครับโอ้โหท่าสวยแต่ขาดลงไม่ลงแค่นั้นเองครับโอ้โห แล้วก็ซ้ำลงไปครับ
ไล่มาเป็นสองต่อเจ็ดครับเอาครับแฟรงกี้ มีมิชาคอยสกรีนให้ไม่ครับมาเองจังหวะนี้แฟรงกี้ reverse มาได้ด้วยครับโอ้โห
เรียบร้อยครับแล้วก็น็อตมาครับ
ได้ไหมเก็บได้ครับเจเจกลับมาที่จอห์นใหม่จอห์นแล้วขึ้นว่างได้ครับเก้าต่อสองครับแล้วบูมจะขอสองคะแนนแม่บอลเด้งออกมายังได้อยู่บูมขอสองอีกทีไหมไม่แล้วจังหวะโดนปาดต้องต้องเล่นต่อครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรสุดท้ายเสียบอลให้กับจอห์นจอห์นข้างในมีมิชะกับเจเจเลือกมาเองแล้วจอห์นวางลูกนี้
ได้ฟาวครับ ดูลูกนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็บอลออกมาที่บูมพี่ฉากครับขอไปโอ้โห
เอาครับสุดท้ายบอลกลับมาที่ทางฝั่งบูมสองคะแนนเอา
เอาแล้วครับมาครับเอาแล้วครับ
เครื่องติดแล้วครับ เครื่องติดแล้วครับแม่ไล่มาเป็นหกต่อสิบครับ โอ้โหนี่ครับสมแล้วครับที่เป็น หนึ่งในทีมตัวเต็งแล้วครับ
แล้วแฟนคลับก็ตอนนี้วิ่งมาครับวิ่งมาจะมาขอถ่ายรูป